สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับปากี้ Little Fat Lady Channel กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับคลิปรีวิว Stuff Pack ของปากี้เช่นเคยนะคะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าคลิปที่ปากี้จัดทำขึ้นนะคะ ก็เผื่อที่จะเป็นประโยชน์นะคะ ให้กับเพื่อนๆ ในการตัดสินใจในการซื้อ Stuff Pack ต่างๆนะคะ ทั้งในตอนที่ช่วงเวลาลดราคา แล้วก็ใครที่ถูกใจ Stuff นั้นๆ ก็อาจจะซื้อเต็มนะราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ วันนี้เราอยู่กับ Stuff Pack ตัวนี้ค่ะ ToddlerStuff นะคะ ชื่อ Toddler นี่ก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่า Stuff นี้จะต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเด็กวัยคลานนะคะ หรือว่าวัยวัยตอแตะนะคะ ที่เราเรียกชื่อกันน่ะนะคะ อย่างแน่นอน สำหรับเด็กวัยคลานนะคะ ถูก add เข้ามานะคะ หลังจากที่เกมเปิดตัวไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ข้าวของที่อยู่ใน base game ก็คงจะน้อยนะคะ ดูประมาณนึงอ่ะ แต่ไม่ได้เยอะมาก ฉะนั้นผู้พัฒนานะคะ ก็เลยคงจะออกภาคนี้มาเพื่อเอาใจนะคะสำหรับคนที่ชอบนะคะ วัยคลานเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่ามันน่ารักจริงๆนะ อะไรที่มันเกี่ยวกับเด็กเนี่ยมันก็น่ารักนะคะ ดูจากสีสันดูในรูปแล้ว ภาคนี้นะคะก็มีอายุอานามนะคะ มาประมาณเกือบสามปีมาแล้ว เพราะว่าวันที่เปิดตัวครั้งแรกเนี่ยคือเดือนสิงหาวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ก็ผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันในเกมดีกว่าค่ะ ว่าภาคนี้นะคะ จะมีไอเทมที่น่าอะไรที่น่าสนใจเนาะ แล้วก็กิจกรรมอะไรใหม่ๆสำหรับที่จะมารองรับน้องๆนะคะ ที่น่ารักของเราแบบนี้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่เสื้อผ้ากันเลยนะคะ โอเค ไล่ดูกันที่ทรงผมค่ะของเด็กน้อยนะคะ โอเค ทรงแรกนะคะ นี่เป็นทรงนี้นะคะ มีโบติดด้านบนด้วยนะคะ น่ารักนะคะ ดีเทลก็ดีขึ้นกว่าภาคก่อนๆนะคะ อย่างนี้นะคะ เป็นทรงแบบชุหลีไหมนะคะ มีโบตรงนี้ด้วย นะคะ ทรงนี้เป็นติดกิฟต์นะคะ แบบนี้ผมอยากโศกนะคะ ทรงนี้ก็จะเป็นเด็กผิวนะ ผิวแบบ ผิวสีนะคะ แบบนี้น่ารักมากเลยอ่ะ นะคะ โอเค เราข้ามไปดูกันที่เสื้อผ้าค่ะ เสื้อด้านบนนะคะ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลย ก็เป็น นี่เป็นสายเดี่ยวแบบนี้นะคะ แล้วก็มีรูป โอ้นี่เป็นรูป โห เหมาะกับเด็กมากๆเลยค่ะ เมื่อกี้เป็นรูปไอศครีมใช่ไหมคะ นี่มีลวดลายต่างๆ น่ารักมากๆ สีสันนะคะ นี่ชุดที่สองนะคะ ก็เป็นผึ้งน้อยแบบนี้นะคะ น่ารักนะคะ ก็มีทั้งสีพื้นแล้วก็มีลายแบบ ปีกแบบนี้นะคะ ตัวต่อมานะคะ ก็เป็นเสื้อแขนสั้นนะคะ แขนกุดนะคะ เป็นลายผลไม้ต่างๆ แบบนี้ ไอศครีมก็มีนี่ เป็นกะลาสีน้อยด้วยนะคะ เหมือนขนมเลย ตัวที่สองเป็น อ่า ตัวที่สี่นะคะ เป็นฮูด นะคะ เป็นฮูดตัวนี้นะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ น่ารัก ตัวต่อมานะคะ นี่ก็เหมือนมีแบบเหมือนซูเปอร์แมนแบบนี้ใช่ไหม มีผ้าคลุมนะคะ ข้างหลังแบบนี้ นะคะ น่ารักมากนะคะ เป็นเสื้อยืด เอ ตัวต่อมาเป็นเสื้อโปโลนะคะ เป็นลายรถนะคะ อาจจะใส่กับ น่าจะใส่กับเด็กผู้ชายได้ด้วยนะคะ โอเค ย้ายกันมาที่ อ่า ด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นตัวกระโปรงตัวนี้นะคะ ที่เป็นโบนะคะ ผูกเอวนะคะ ตัวต่อไปก็เป็นกางเกงแบบทรงฟักทองน่ารักแบบนี้นะคะ อุ๊ย อย่างนี้ด้วยนะคะ มีเป็นที่เปลี่ยนแพมเพิร์สไหม หรือว่าจะเป็นแบบไว้กากานะคะ อย่างนี้น่ารักนะคะ แล้วก็เป็นกระโปรงเรียบๆค่ะ สีหวานๆหน่อยนะคะ แล้วก็มีลาย ตัวต่อมาเป็นกางเกงค่ะ คล้ายๆกางเกงวอร์มนะคะ ตัวนี้ ดูด้านบน อ่า เป็นตัวเต็มตัวกันนะคะ เป็นแสกค่ะ ตัวนี้น่ารักมากนะคะ เด็กๆ มีทั้งสีเข้มนะคะ แล้วก็มีลายด้วย เป็นรูปสุนัขอย่างนี้ใช่ไหมคะ สุนัขจิ้งจอกอย่างนี้ ตัวต่อมาก็อยู่กับเดรสนะคะ เหมือนเดิม เหมือนเดรสออกงานได้นะ อย่างนี้นะคะ น่ารักนะคะ แบบนี้ อืม ตัวต่อมาก็เหมาะกับหน้าร้อนค่ะ ตัวนี้น่ารักมากนะคะ มีลาย แล้วก็มีทั้งสีพื้นด้วย โอ้ตัวนี้ก็น่ารักเช่นกันค่ะ ลายก็ค่อนข้างหวาน แล้วก็น่ารักมากๆเลย อู้ นะคะ มีทั้งสีพื้นแล้วก็ลวดลายเป็นดอกกุหลาบนะคะ ตัวต่อมานะคะ เป็นกึ่งชุดนอนก็ได้นะนะคะ หรือว่าเป็นชุดแบบชุดหน้าร้อนชุดเที่ยวเล่นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เพราะเด็กใส่แล้วน่ารักมากๆเลย มีโบด้านหลังด้วยนะคะ เป็นดีเทล น่ารักมากนะคะ ตัวต่อมาก็เป็นทรงฟักทองค่ะ ปุ้มปุ้ยนะ ตัวกลมๆน่ารักนะคะ สีหวานๆ น่ารักมากเลย มีทั้งลายแล้วก็สีพื้นค่ะ ตัวต่อมาเป็นนะคะ เป็นเอี้ยมนะคะ ใส่ทับกับเสื้อยืดนะคะ เป็นลายที่มีลายแบบว่าเป็นแบบขนมอย่างนี้ด้วยนะคะ น่ารักมากเลย ก็ต่อกับเอี้ยมค่ะ แต่เป็นกางเกงนะคะ เป็นรูปกระต่ายนะคะ น่ารัก แล้วก็เป็นสัตว์ต่างๆค่ะ มีลิง มีหมานะคะ แล้วก็มีการคัตติ้งแบบแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สีแบบตรงกระเป๋าเป็นต่างสีกันแบบนี้นะคะ ก็ต่อมายังอยู่กับเอี้ยมนะคะ แต่อันนี้เป็นเอี้ยมขายาวละนะคะ เป็นสีแบบตัดกันแบบชัดเจนมากเลย สีสวยมากๆนะคะ รอบนี้สีสำหรับ toddler เมื่อกี้คิดว่าน่ารักมากๆเลย กลับมาที่ชุดเดรสนะคะ เป็นเหมือนชุดออกงานได้นะคะ ตรงเอวก็ผูกเป็นรูปดอกไม้ตกแต่งน่ารักนะคะ เรามาดูกันที่รองเท้าค่ะ รองเท้านะคะ ตัวนี้ โอ้ น่ารัก เป็นผึ้งน้อย อาจจะมองไกลนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าซูมแล้วน้องจะ จะไม่เห็นน้องแล้วนะคะ ก็อ่ะดูรองเท้ากันต่อนะคะ รองเท้าจะเป็นรูปผึ้งนะคะ เป็นรูปสัตว์ต่างๆนะคะ อาจจะเห็นไกลนิดนึง อันนี้เป็นไอศครีมนะ ถ้าดูดีๆนะคะ เหมือนตรงส่วนบนเป็นโคนอะไรแบบนี้ อ๋อ มีลายแบบใส่รุ้งด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลย อีกอันนะคะเป็นรองเท้าปิดไปเลยเนาะแบบรองเท้าแบบปิดไปเลยนะคะไม่ไม่โชว์นะ นะคะมีลายต่างๆนะคะแบบนี้นะคะ มาดูของฝั่งเด็กชายกันบ้างนะคะอาจจะไม่ต่างกันมากนะป้ากี้คิดว่านะคะแต่เรามาดูกันทรงผมผู้ชายนะคะก็นี่โอ้โหหล่อมากเลยนะคะเป็นทรง undercut แบบนี้แล้วปัดเป๋นะเท่นะคะเท่มากๆเลยนะคะนะทรงผู้ชายจะมีทรงเดียวนะคะแต่ว่าสามารถก็ใส่กับทรงผู้หญิงก็ได้นะทุกคน <laughs> แต่เด็กชายมากับทรงเดียวนะคะแบบนี้นะคะ ไปดูกันที่เสื้อด้านบนค่ะเสื้อด้านบนนะคะก็จะเหมือนเลยค่ะจริงๆแล้วเหมือนของฝั่งเด็กผู้หญิงนะคะ นี่เหมือนกันนะนี่เมื่อกี้ให้ให้ดูนะคะว่ามันเหมือนกันนะคะนี่ตัวโปโลตัวนี้ โอเค มาดูกับกางเกงนะคะนี่คือกางเกงที่แตกต่างกับ ฝ่ายหญิงนะจะมีกางเกงเหมือนเป็นกางเกงเบกกี้ไหมเขาเรียกกางเกงแบบว่าทรงทหารแบบนี้นะคะมีกระเป๋าด้านข้างแบบนี้ ต่อมาเป็นกางเกงค่ะนี่กางเกงเหมาะกับหน้าร้อนหรือเอาไปว่ายน้ำก็ได้นะนะคะน่ารักมากตัวนี้เขินของฝ่ายหญิงนะคะคล้ายๆกางเกงวอร์มนะคะ เรามาดูเต็มตัวค่ะเต็มตัวก็จะเหมือนกับฝ่ายหญิงนะคะที่เมื่อกี้รีวิวไปเมื่อกี้นะก็จะมีเป็นเอี้ยมนะคะเป็นกางเกงขายาวและขาสั้นค่ะ รองเท้ามีเหมือนกันเลยนะคะก็คือสามารถใส่คู่เมื่อกี้ของผู้หญิงก็ได้นะแต่ว่าคู่นี้นะคะก็เป็นแบบสำหรับเด็กผู้ชายใช่ไหมใส่แบบนี้นะคะ ลายน่ารักแบบนี้ จะมีส่วนหนึ่งนะคะที่ตอนที่ภาคนี้มาถึงนะคะจะอัปเดตเข้ามาฟรีให้ด้วยนะคะสำหรับ ทรงผมของเด็กหรือว่ารองเท้าเด็กบางส่วนนะคะจะ อัปเดตเข้ามากับพร้อมกับพร้อมๆกับภาคนี้นะคะซึ่งทุกคนอาจจะได้ใน base game ไปแล้วเนาะนะคะก็และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของ ToddlerStuff ค่ะเสื้อผ้าเนาะ โอเคค่ะมารีวิวนะคะในส่วนของอ่าข้าวของเครื่องใช้นะคะที่มากับ ToddlerStuff นะคะโอเคเริ่มจากตัวแรกนะคะ Plum Pillow Pad ค่ะก็เป็นที่นั่งนะคะแต่เป็นรูปทรงเหมือนเอาหมอนมาวางกันสามอันแบบนี้นะคะ สีก็จะเป็นคนละสีแบบนี้นี่น่ารักนะคะ โอเคนะคะแล้วก็อันนี้เป็นเก้าอี้นะคะเป็นเก้าอี้พับแบบนี้นะคะมีหลากหลายสีนะให้เลือกนะคะ นะคะ ตัวต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของโต๊ะนะคะโต๊ะปิกนิกนะคะที่อยู่ในสวนวางในสวนได้นะคะ มีลายด้วยนะคะนี่สีนี้สีสันสวยงามมากเลยนะคะเดี๋ยวดูลายสิ นี่นะคะเป็นน่ารักมากนะคะเป็นลายผลไม้นะคะแล้วก็ นี่เป็นลายแบบว่าจรวดนะคะหรือแบบนี้เป็นแบบเหมือนเอาผ้าปิกนิกมาปูเลยนะทุกคนนะคะน่ารักมากนะคะ ตัวต่อมาค่ะตัวนี้เป็น Cool Kids Cooler นะคะก็คือเหมือนเป็น cooler ค่ะมันเป็นเหมือนกระติกน้ำนะคะแต่มันเป็นที่ลากแบบนี้นะน่ารักมากๆเลยนะคะ ล้อด้วยนะคะมีสามสีนะคะ โอเค ตัวต่อมานะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวนี้นะคะเป็น เสาเสาไฟนะคะซึ่งมันจะใช้คู่กับเนี่ยนะคะเป็นเสาแบบนี้นะคะสามารถเอามาตกแต่งแบบนี้ได้นะคะนี่เราสามารถทำให้มันต่อกันแบบนี้นะคะอุ้ยขออภัยค่ะ เราสามารถมาต่อกันแบบนี้ได้นะคะเดี๋ยวเมื่อกี้ทำให้ดู ตึ๊บอย่างนี้นะคะต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะสิ้นสุดตรงไหนก็ตรงนั้นเลยค่ะนี่ก็จะเป็นราวไฟแบบนี้น่ารักมากๆไว้ใช้ในสวนนะคะ ตัวต่อมานะคะ My Stump Part วันนะคะ ตัวนี้ Stamp ใช่ไหม Stump Stump นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวตกแต่งในสวนนะคะ มีเป็นเซตแบบนี้ นี่เป็นรูป เดี๋ยวเกี่ยวมาวางให้หมดก่อนนะคะ จะเป็นตัวตกแต่งนะคะ น่ารักนะคะ ก็จะเป็นรูปสัตว์ต่างๆ แล้วมาเพ้นท์นะคะ ลงบนแท่นไม้แบบนี้ นี่อันเดียวเหรอ นะคะ เป็นตัวตกแต่งนะคะ สีสันสวยงามน่ารักนะคะ นี่ นะคะ แบบนี้ตัวตกแต่งนะคะ ตัวต่อไปค่ะ Party Park ค่ะ นี่นะคะ เอาไว้ตกแต่ง คือเหมาะกับการพิกปิกนิกอะค่ะ อย่างนี้นะคะ เป็นจานเป็นชุด นะคะ ถ้วยกระดาษแบบนี้นะคะ สีสันสำหรับเด็กๆนะคะ หรือว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่พาเด็กๆมาที่สวนอะไรแบบนี้ก็ได้นะ น่ารัก ตัวต่อมาค่ะ The Brat Mat นะคะ นี่ก็จะเป็นพรมนะคะ ที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ คล้ายๆกับเหมือนยังไงเป็นโฟมบ้านเรามาที่มีตัวต่อๆกันแบบนี้นะคะ การกระแทกเด็กแบบนี้นะคะ ลวดลายสวยงามมากๆนะคะ เหมาะเอาไว้ที่ข้างนอกก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นในบ้านก็ได้แบบนี้นะคะ เหมาะกับเด็ก ลายน่ารักมากๆเลยนะคะ สำหรับเด็กวัยคลานจริงๆนะคะ ตัวต่อมาค่ะก็ ก็เป็นเหมือนใหญ่นิดนึงนะคะ แต่ว่าสามารถย่อขนาดได้นะคะ เป็นพรมสามอันมาต่อกันนะคะ ลวดลายสวยงามเหมาะกับเด็กมากๆ น่ารักมากเลยนะคะ น่ารักจริงๆลายนี่ก็คือแบบ เมื่อกี้ชอบมากเลย เพราะสีมันชัดเจนนะคะ แล้วก็เหมาะกับ นะคะ คุณพ่อคุณแม่และเด็กๆมากเลยอย่างเงี้ย มันใหญ่นิดนึงนะคะ แต่เราสามารถย่อได้นะ เดี๋ยวเมื่อกี้ย่อให้ดูนะคะ นี่เป็นพรมแบบเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะคะ สามารถย่อได้ แบบนี้นะคะ ใหญ่มาเริ่มเทิมแบบนี้เลย นะคะ ตัวต่อมาค่ะ เป็น Party Popper นะคะ ตัวนี้น่ารักนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับลูกโป่งนะคะ เป็นตกแต่งเหมือนกันค่ะทุกคน แล้วก็ผูกไว้กับหมอนแบบนี้นะคะ นี่ก็จะสร้างบรรยากาศแบบปาร์ตี้ในสวนของเด็กกับเด็กๆนะ ครอบครัวเล็กๆได้นะคะ ตัวต่อมาค่ะ ก็เหมือนเป็น เอ่อ ตัวที่เป็นหลังคานะคะ อย่างนี้นะคะ สามารถเอาแบบเก้าอี้มาไว้อย่างนี้ได้นะคะ เป็นที่บังบังแดดอย่างนี้ได้นะคะ เป็นซุ้มแบบนี้ได้น่ารักนะคะ สีก็มีให้เลือกมากมายเลยค่ะ นี่ นะคะ สีสวยน่ารักนะคะ สวยงามมาก เป็นที่บังแดดนั่นเองค่ะ ไปกันต่อที่ของเล่นเด็กกันดีกว่านะคะ อันนี้นะคะก็คล้ายๆกับปราสาทนะคะ ที่มีมาในเบสเกมใช่ไหม นะคะ ตัวปราสาทตัวนี้นะคะ ที่ไว้เล่นเป็น doll house นั่นเองนะคะ ปราสาทตุ๊กตา แต่ว่าอันนี้เอาไว้ข้างนอกค่ะ นะคะ น่ารักมากๆเลย ตัวต่อมาเป็นที่เป็นกล่องค่ะ กล่องเก็บของเล่นของเด็กๆนั่นเองนะคะ ภาคนี้ก็มาด้วยกับรูปแบบลวดลายที่โหแฮมเบอร์เกอร์ก็มานะคะ นี่เป็นรถโรงเรียนรถตำรวจนะคะ นี่มีกล่องสีด้วยนะ นี่น่ารักนะคะ เป็นขนมเป็นไอศครีมเลย นะคะ โอเค เรามาต่อกันที่อันนี้ค่ะ เราเป็นแบบไอเดียของภาคนี้ปักกี้คิดว่ามันเป็นไอเดียแบบปิกนิกในสวนสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่พาแบบลูกๆมาเจอกันแล้วมาเอาลูกมาเล่นกันในในสวนอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเตาปิกนิกตัวนี้ค่ะ ที่ดูแบบเรโทรหน่อยเก่าๆนะคะ ดีไซน์เก่าๆนะคะ แต่สวยมากๆเลยปักกี้ใช้บ่อยนะคะนี่บอกกันตรงๆ เพราะว่ามันดูลงตัวดีค่ะ มันดูน่ารักดีนะคะสำหรับ ปิกนิกกันในสวนแบบนี้นะคะ โอเคมาดูกันนะคะว่าของนะคะที่จะเป็นของเด็ดๆนะคะ ที่อยู่ในภาคนี้นะคะสำหรับกิจกรรมของเด็กๆนะคะวัยคลานของเราเรามาไล่ดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะตัวแรกเป็นสไลด์นะคะเป็นสไลเดอร์สำหรับเด็กนะคะ ตรงนี้คือเด็กๆจะไม่สามารถจะสไลเดอร์ได้ด้วยตัวเองนะคะ ต้องให้คุณพ่อคุณแม่แบบเด็กๆอยากเล่นแต่คุณพ่อคุณแม่จะมาช่วยนะคะ ให้ลูกสไลด์ลงเพื่อความปลอดภัยนะคะ น่ารักมากๆนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบ animate มันจะเป็นยังไงนะคะตัวต่อมาเป็นบ่อบอลค่ะ บ่อบอลตัวนี้นะคะ ก็เด็กๆก็จะลงไปเล่นอย่างสนุกสนานกันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เฉดสีก็จะมีแค่สามสีค่ะ มาคล้ายๆกันแบบนี้นะคะ ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นอุโมงค์ตัวใหญ่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะอ่าแบบนี้นะคะ เด็กๆก็จะเข้าไปเล่นโผล่ทั้งนู้นทีโผล่ทั้งนี้ทีนะคะ ปีนมาจากตรงนี้ตรงนั้นนะคะ แบบนี้นะคะ สีก็จะมีเหมือนกันเลยค่ะสามสีนะคะ แล้วก็อีกอันนะคะเป็นแบบว่า Jungle Gym อันใหญ่ๆเลยคือแบบนี้นะคะ ก็คือรวบทั้งสามอย่างนี้นะคะ เอามาเป็นหนึ่งเดียวค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นอ่าตัวอ่าตัวสไลเดอร์จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ตัวบ่อบอลตรงนี้นะคะ ก็จะเอามารวบเลยอย่างนี้นะคะ ก็สำหรับบ้านนะคะ ใครที่อาจจะซื้ออันนี้ได้อย่างเดียว ซื้ออันนี้ได้อย่างเดียวอยากให้เล่นลูกเล่นบ่อบอลเนี่ยก็แยกได้ค่ะ อันนี้ก็จะมาแบบเซตแยกแล้วก็เซตรวมแบบนี้ค่ะมาดูกันในโหมดสร้างนะคะ โหมดสร้างเราจะได้ตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งด้วยค่ะ ก็คือเป็นรั้วนั่นเอง ซึ่งเป็นรั้วที่น่ารักมากๆเลยปักกี้ชอบมากเลยนะคะ รั้วตัวนี้ก็จะเป็นสีๆค่ะ มีหลายสีเลยให้เด็กๆนะคะนี่นะคะ ให้เด็กๆได้เลือกกันนะคะ เราสามารถตกแต่งนะคะ เป็นสวนเล็กๆหลังบ้านให้กับลูกๆได้นะคะ และแน่นอนค่ะต้องมาพร้อมกับประตูนะคะนี่ เป็นประตูสีต่างๆแบบนี้นะคะ ก็แมทกันไปค่ะและเช่นเคยค่ะ คือก็จะมี preset มาให้แน่นอนนะคะสำหรับ Stuff Pack เนี่ยนะคะ จะมี preset มาให้สาม preset นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละอันคืออะไรนะคะ โอเค อันแรกนะคะ Party in the Pack นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็น outdoor นะคะ เดี๋ยวปักกี้เลือกอันนี้ดีกว่า สีสันสวยงามมากเลย โป๊ะนะคะ มาวางตรงนี้นี่นะคะ ก็ครบเลยนะคะ จากภาคนี้นะคะ ก็จะมีทั้งพรมนะคะเห็นไหมมันย่อได้นะคะ เพราะอันนี้ก็มันใหญ่ใช่ไหมเราสามารถย่อกว่านี้ก็ได้นะคะ เพราะมันดูใหญ่มากเลย แล้วก็จะเป็นที่นั่งต่างๆนะคะ ตกแต่งด้วยลูกโป่ง แล้วก็ตรงนี้เป็นปิกนิกหลังบ้านนะคะ ตัวที่สองนะคะ Family Picnic Spot นะคะ นี่เป็นแบบเป็น picnic spot อะเนาะ เป็นจุดที่แบบว่าไว้ปิกนิกกัน เอานี้นะคะพักกี้ชอบมันน่ารัก อ่า อันนี้นะคะก็จะเป็นสวนนะคะ มุมเล็กๆนะคะ ข้างหลังบ้านนะคะ นี่ก็จะมีสองโต๊ะแบบนี้นะคะ สามารถตกแต่งได้ตกแต่งได้แบบนี้นะคะ อันที่สามค่ะ Playpen of Tiny Terrors นะคะ โอ้นี่ก็จะเป็นสวนสำหรับเด็กๆเลยทีเดียวนะ นี่ทีอันนี้ดีกว่าสวยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพี่ลองโป๊ะดู แบบนี้นะคะ เออ เราสามารถตกแต่งเอารั้วนะคะ ที่เมื่อกี้บอกเมื่อกี้มาล้อมอย่างนี้นะคะ แล้วก็เด็กๆก็เล่นให้สนุกกันไปเลยค่ะ แล้วก็เพิ่มด้วยพี่หมีตรงนี้ก็ได้นะคะ แบบแมทชิ่งกับของเล่นอื่นๆที่อยู่ในเบสเกมก็ได้นะนะคะ และนี่คือทั้งหมดนะคะของข้าวของนะ เดี๋ยวเราไปดูระบบกันนะคะ ว่าจะมีระบบอื่นๆอีกไหม เดี๋ยวเรานะคะมาดูว่าฟังก์ชันต่างๆนะคะ ของไอเทมพวกนี้ทำงานกันยังไงนะคะอ่ะอย่างแรกเลย อ่าเด็กชายไปเล่น <laughs> อันนี้เป็นบ่อบอลนะคะ เดี๋ยวให้น้องมาลองเล่นบ่อบอลดูนะคะ นะคะ นี่ได้ไหม นะคะอ่ะส่วนเด็กหญิงนะคะ ซึ่งการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองนะคะ มีได้นะนี่นะคะ สามารถช่วยน้องนะคะ สไลเดอร์ลงมาอย่างนี้ได้ด้วยนะนะคะ ไว้เล่นกับเด็กๆ แบบนี้นะคะ น้องๆเศร้าเมื่อกี้แอบเล่นไปแล้วน้องแบบเลยเศร้า ร้อนด้วยใช่ไหมลูก เป็นหน้าร้อนนะคะ มันก็เลยร้อนนิดนึง อ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวดูทางนู้นก่อน นี่นะคะ ช่วยน้องๆ มาเลย สไลด์เลยลูก เป็นไงดูซิ นะคะ นี่ผู้ปกครองก็จะมาช่วยน้องแบบนี้นะคะ
Happy joy.
เย้ <laughs> น่ารักมาก โอ้น่ารักมากเลยนะคะ อ่ะ เราไปดูทางด้านบ่อบอล โอ้โห สนุกไปเลยนะเนี่ย สนุก <laughs> เด็กๆ โอ้ถ้าใครนะคะ ชื่นชอบภาค อ่า ชื่นชอบการแบบเล่นแบบที่เป็นครอบครัวเนี่ย ปักกี้แบบจริงๆแล้วถ้าชอบวัยนี้น่าจะ น่าจะถูกใจนะคะ สำหรับ สำหรับเสื้อผ้าด้วย หรือว่าข้าวของที่เล่นได้ แล้วก็การมีส่วนร่วมนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะจินตนาการกับเด็กๆได้นะคะ แต่ว่าจำเป็นที่จะต้องให้เด็กๆคนนั้นนะคะ ต้องมี skill อ่ะจินตนาการเนี่ย สองขึ้นไปนะคะ เราสามารถเล่นกับเด็กๆได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าเล่นเป็นอะไรนะ Pirate นะคะ จะเป็นยังไงนี่ อ่ะเด็กๆก็จะไปเล่นแล้ว นี่นะคะ ในสายตาของเราใช่ไหมนะคะ ถ้าเรากด นี่อย่างนี้เราก็เล่นกับเด็กแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเรากดไปที่เด็กนี่ เด็กๆก็จะจินตนาการนะคะว่าเราเนี่ย น่ารักมากเลยนะคะ ดูสิ นี่นะคะ
Borime Bisaka.
นี่ นะอ่ะเด็กชายมาเล่นอันนี้ดีกว่านะคะ เป็นปีน ปีนในท่อแบบนี้นะคะ สามารถเล่นพร้อมกันได้นะคะ ในคราวเดียวกันนะคะ เด็กๆคนอื่นก็จะเล่นอะไรอย่างอื่นบนนี้ก็เล่นไปเลยอะไรแบบนี้นะคะ โอ้โห สนุกมากเลย นะคะ นี่ก็จะหายไปแล้วนะคะ นะคะในสายตาของผู้ใหญ่ก็จะไม่มีใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราลองเล่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ น่ารักมาก อาราเล่นเป็น Space Port นะคะ โอเคกับ นะคะ เพราะว่า Toddler Sim ตัวนี้ปากี้ทำให้มีอ่า skill จินตนาการเกินสองนะคะ นี่ เอาน้องเล่นคนเดียวเหรอ โอ้ นี่น้องก็จะคิดว่าเป็นอยู่ในแบบว่ายานอวกาศนะคะ แบบนี้น่ารักมาก ซิมค่อนข้างทำ animate อันนี้ให้ดูเป็นแบบจินตนาการของเด็กนะคะ น่ารักมากๆเลยอ่ะ ดูสิ นะคะ แต่ในสายตาของผู้ใหญ่ปุ๊บ มันจะไม่มีนะคะ อย่างนี้ นี่ น่ารักมากนะคะ ซึ่งเราสามารถเล่นกับเด็กๆได้นะคะ สำหรับนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่มากับภาคนี้นะคะ ก็คือ อีเวนต์ใหม่ค่ะ ซึ่งเราสามารถจัดได้นะคะ นี่ตรงนี้นะคะ Plan a Social Event นะคะ เดี๋ยวเมื่อกี้จะเลือกดูนะคะแต่ต้องเป็นผู้ใหญ่สร้างนะ อย่างนี้นะคะ โอเค ดูซิจะเป็นอะไรนะคะ นะคะ อีเวนต์ตัวใหม่ที่เราจะได้มาคือตัวนี้ค่ะ Toddler Playdate ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นการจัดปาร์ตี้เล็กๆที่สวนหลังบ้านของเรา หรือว่าสถานที่นะคะที่มีของเล่นน้องๆแบบนี้นะคะ ก็จะสามารถปาร์ตี้เด็กวัยคลานนั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะ ต้องมีของเล่นให้น้องด้วยนะคะ ปุ๊บ อย่างเงี้ยเราสามารถที่จะ เราจะต้องเป็นคนดูแลเด็กถูกไหมคะ ก็ต้องมีผู้ใหญ่สักหนึ่งคนนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น host ค่ะ ก็คือเป็นเจ้าของปาร์ตี้ ก็คือแบบเป็นน้องๆของเราหรืออะไรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วอีกอันหนึ่งเราก็สามารถที่จะเชิญนะคะ แขกที่เป็นเด็กวัยคลานด้วยกันเองเนี่ยมาเล่นด้วยด้วยกันได้นะคะ สามารถ invite sim แล้วก็สามารถเลือกสถานที่ที่เป็นในสวนหรือเป็นบ้านของเราเองได้ค่ะ และนี่ก็เป็นอีเวนท์ที่มาใหม่นั่นเอง และนี่นะคะก็คือทั้งหมดนะคะของภาค ToddlerStuff นะคะ หวังว่าหลายๆคนนะคะที่ชอบนะคะ เด็กวัยคลานก็อาจจะถูกใจนะคะ แล้วสำหรับปักกี้ปักกี้ชอบนะคะในระดับหนึ่ง เพราะว่าข้าวของก็สำหรับเพื่อเด็กอย่างเดียวเลยนะคะ จะไม่มีเสื้อผ้าอะไรที่มากับ ของผู้ใหญ่เลยนะคะ แล้วข้าวของต่างๆก็ดูเป็นเขาเรียกว่าสามารถเอาไปเล่นกับ Storytelling นะคะ เป็นแบบว่าเป็นครอบครัวได้โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ยังไงปักกี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันการรีวิวกับ Stuff Pack หน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาที่คลิปสนุกๆของปักกี้มาถึงเนี่ย ทุกคนจะได้รับชมก่อนใครเลยค่ะ